หลังการยุบพรรคก้าวไกล ใครจะเป็นผู้นำ ของ พรรคใหม่ ประโยคออยเหยื่อ ที่ถูกปล่อยออกไป เพื่อจะให้ธนาธรฮุบเหยื่อนั้น เริ่มถูกนำกลับมาใช้ มวลชนกลุ่มไหนที่อยู่ตรงข้ามกับพรรคประชาธิปัตย์ ไทยรักไทยเข้าไปติดต่อสร้างสัมพันธ์สนับสนุนอุ้มชูให้มวลชนกลุ่มนั้น มีศักยภาพเพิ่มขึ้นมา ม็อบหมากัดม็อบสมัชชาคนจนถูกยกสถานะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เป็นองค์กรที่เกี่ยวเนื่องกัน นี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองที่ถูกวางมาจากทีมติงแท้ง ที่ขึ้นตรงอยู่กับพันตำรวจโทดร.ทักษิณในขณะนั้นและ ได้ผู้เชี่ยวชาญ จากสหรัฐอเมริกามาให้คำปรึกษาจากพรรครีพับลิกัน วันนี้เช่นเดียวกัน วันนี้เช่นเดียวกัน บิ๊กแมวทักษิณก็เอาความสำเร็จในอดีต ลักษณะการทำงานในอดีต มาดำเนินการในปัจจุบัน ได้มีการตั้งทีมงานขึ้น เพื่อประเมินศักยภาพของ ผู้นำทางการเมืองในพรรคก้าวไกล ประเมิน แนวทางทางการเมือง ของพรรคก้าวไกล สิ่งที่ทักษิณประเมินตอนนี้ก็คือการประเมินข้ามช็อต มองข้ามช็อตไปว่า หลังการยุบพรรค ก้าวไกลแล้ว ใคร จะเป็นผู้นำ ของพรรคใหม่ที่ตั้งขึ้นมา หลังการยุบพรรคก้าวไกล ใครจะเป็นผู้นำ ของ พรรคใหม่ ประโยคออยเหยื่อ ที่ถูกปล่อยออกไป เพื่อจะให้ธนาธรฮุบเหยื่อนั้น เริ่มถูกนำกลับมาใช้ เพื่อชี้นำความคิดของแกนที่ร่วมกันก่อตั้งพรรคตั้งแต่อนาคตใหม่ เหลืออีกแค่5 ปีจะให้คนอื่นมาเป็นนายกแทนทำไม เริ่มมีการพูดคุยกันอย่างนี้ จะด้วยประสงค์อย่างนั้นจริงหรือจะด้วยความไร้เดียงสาของคนที่อยู่ใน ระดับนำของพรรค ไม่ทราบ แต่ความคิดนี้ เริ่มถูกจุดประกาย รอธนาธรกลับมา รอธนาธรกลับมา เดี๋ยวตัวจริงกลับมาปี 70 ไม่ต้องคิดอะไรมาก รักษาสภาพไว้รอ เรารอของจริงของเราคำพูดอย่างนี้ถูกถ่ายทอดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จึงกลายเป็นว่าขณะนี้มีคนส่วนหนึ่งที่อยู่ในพรรค อย่างก้าวไกลเริ่ม เชื่อในความคิดนี้ว่ารอธนาธรกลับมา นั่นหมายความว่า ประโยคที่คุยกันที่ฮ่องกงดีลฮ่องกงถูกนำมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ตามวิธีการโฆษณาชวนเชื่อแบบโปรปากานดาซึ่งบิดาแห่งการโฆษณาชวนเชื่อนี้ก็คือ เกอเบล มือซ้ายของอดอล์ฟฮิตเลอร์ เขาบอกว่าถ้าพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกในเรื่องนี้สุดท้าย คนที่ได้ฟังเรื่อยๆคนที่ได้ฟังเรื่อยๆจะเชื่อว่านั่นคือเรื่องจริง นั่นคือเรื่องจริง รอธนาธรกลับมาเหลืออีก4 ปี 5 ปีจะให้คนอื่นมาเป็นนายกแทนธนาธรทำไม ประโยคนี้ดูเหมือนดีนะครับ ประโยคนี้ดูเหมือนดี ดูเหมือนเป็นน้ำ เย็นที่ใส่แก้วใสปิ้งมา เอามาดื่มแก้กระหาย ให้กับพลพรรคของพรรคก้าวไกลที่ กำลังสุ่มเสี่ยงว่าจะถูกยุบ ซึ่งผมก็มั่นใจนะว่าเขายุบ เว้นเสียแต่ว่าไม่อยากยุบ ถึงไม่ยุบ แต่ไอ้น้ำเย็นใสที่อยู่ในแก้วเนี่ย มันไม่ใช่น้ำนะครับ มันเป็นน้ำกรด ประโยคนี้คือประโยคที่เป็นเหมือนน้ำกรดแช่เย็น กินเข้าไปแล้ว ตาย ความคิดความเชื่อที่ว่ารอธนาธรกลับมา เป็นความคิดที่นำหายนะ มาสู่แนวทางทางการเมืองแบบพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลและจะเป็นพรรคชื่อใหม่ในอนาคต ทักษิณเข้าใจดี ทักษิณถ้าเป็นมวยก็ ผ่านมาทุกสมรภูมิแล้วครับ ลงเลือกตั้ง เอาตั้งแต่ยังไม่ตั้งพรรคการเมืองเป็นนายตำรวจติดตามรัฐมนตรีเป็นนายตำรวจติดตามรัฐมนตรีปรีดาพัฒนาถาบุตร ทำธุรกิจ ล้มลุกคลุกคลาน จ่ายเช็คเด้ง กลับมาเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวย เข้าสู่วงการการเมือง เข้าสู่แบบนายทุน ออกจากการเมืองออกจากพรรคพลังธรรม ย้ายข้างมาเป็นรองนายกของรัฐบาลบิ๊กจิ๋ว ย้ายกลับไปกลับมาหลายรอบ ไปสมัครเป็น สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจังหวัดเชียงใหม่ประชาชนคนเชียงใหม่ไม่เลือก กลับมาตั้งพรรคการเมืองของตนเอง อยู่มาตั้งแต่ พรรคพลังธรรมจะไปหวังใหม่จะเข้าประชาธิปัตย์สุดท้าย ตั้งพรรคของตนเองขึ้นมา พูดง่ายๆก็คือลองประสบการณ์ทุกอย่างครับ สำเร็จล้มเหลว ตั้งพรรคไทยรักไทยสำเร็จเดินงานการเมืองผิดพลาด มีปัญหากับกลุ่มดีฟสเตท สุดท้ายถูกรัฐประหาร พอถูกรัฐประหารก็สู้ครับ ทำม็อบขึ้นมา นปก.ให้มือขวาในขณะนั้นมาทำม็อบก็คือเนวินชิดชอบ ทำแนวร่วม ประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการหรือนปก.มาสู้กับคณะรัฐประหารในสมัยนั้นก็คือพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน พลเอกสะพัง หลังจากนั้นตั้งพรรคประชาชนขึ้นมา เมื่อถูกมองว่า ภาพของความไม่จงรักภักดีมันติดตัวของพลเอกประธานโทษความไม่จงรักภักดีมันติดตัวของบิ๊กแมว เพราะเป็นเหตุหนึ่ง ที่คมช.ยึดอำนาจ ก็ไปเอาท่านสมัครสุนทรเวชซึ่งถือว่าเป็น คนที่มีภาพลักษณ์อนุรักษ์นิยม เรียกว่าขวาจัด มาเป็นนายกรัฐมนตรีมาเป็นแกนนำของพรรค พลังประชาชน พอใช้สมัครสุนทรเวชแล้วก็เปลี่ยนสมัครเป็นสมชายสุดท้าย พลังประชาชนล่มสลายมาเป็นเพื่อไทย ก่อม็อบสิครับ ปี 52 53 เสียชีวิตเป็นร้อย บาดเจ็บ 2,000 กรุงเทพมหานครกลายเป็นสนามรบกลายเป็นทะเลเพลิงนี่บิ๊กแมวทำมาแล้ว ดังนั้นใครจะประเมินว่าบิ๊กแมว กระดูกอ่อน ผมไม่ประเมินอย่างนั้นครับ เพราะยุทธวิธีของบิ๊กแมวทักษิณเขารบไปเจรจาไปรบไปเจรจาไปรบไปเจรจาไป เรียกว่าเอากำไรทุกช็อต เมื่อแนวรบ ทางการเมืองเปลี่ยนวันนี้ศัตรูของบิ๊กแมวไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์ ศัตรูทางการเมืองของบิ๊กแมว ไม่ใช่กลุ่มดีฟสเตท กลายเป็นว่ากลุ่มดีฟสเตทจะต้องอาศัยฉวยใช้ ศัตรูทางการเมืองที่รบกันมาอย่างยาวนาน 17-18 ปีอย่างบิ๊กแมวนี่ เอามาใช้ประโยชน์ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องตามแผนการที่บิ๊กแมว ต้องการที่จะใช้เหตุผลนี้ในการหักดิวนั่นคือถ้าไม่ใช้ผมแล้วดีฟสเตทจะใช้ใคร มันมีข้อเท็จจริงทางการเมืองรองรับอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงซึ่งเป็นข้อสรุป พรรคการเมืองที่ดีฟสเตทปลูกปั้นขึ้นไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์พลังประชารัฐหรือแม้กระทั่งรวมไทยสร้างชาติเนี่ย อาจจะแถมภูมิใจไทยเข้าไปด้วยเป็นพรรคแนวร่วมลักษณะท้องถิ่นนิยมเนี่ย มันไปต่อไม่ได้ มันขายไม่ได้ เมื่อขายไม่ได้ ทำอย่างไรครับ มันก็ต้องรวมคนที่ขายได้ อาจจะไม่ต้องขายถึงขนาดว่ายอดขายเป็นลำดับหนึ่ง แต่มันเป็นยอดขายลำดับสอง เหมือนคนกำลังจมน้ำเลยครับ กองสวะลอยมาก็ต้องเกาะไว้ก่อน หรือแม้กระทั่งเป็นหมาเน่าก็ต้องเกาะไว้ก่อนเพราะ ไม่ต้องการให้ตัวเองจมน้ำตาย นี่ก็คืออาการของการเมืองแบบ Deep State ดังนั้นเมื่อบิ๊กแมวรู้ว่า กลุ่มที่เคยเป็นศัตรูทางการเมือง ของบิ๊กแมวนี่ อยู่ในภาวะอับจน ก็ไม่ชนะ ในสนามเลือกตั้งนี่ครับ คำถามก็คือประชาธิปัตย์ชนะไหมล่ะ จากพรรคที่เคยมี160กว่าเสียง วันนี้เหลือ25พลังประชารัฐ100กว่าเหลือ40แยกไปรวมไทยสร้างชาติอีก36ก็ความจริงมันชัดเจนอยู่แล้วว่าในสนามเลือกตั้ง Deep State แพ้ต่อการเปลี่ยนแปลงที่ประชาชนไม่ต้องการการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีลุงไม่มีเรา ก็เลยชนะไง เมื่อการเมืองแบบ Deep State การเมืองแบบอนุรักษ์นิยมขวาจัด กลุ่มที่เคยยึดครองประเทศนี้สู้ในสนามเลือกตั้งแล้วแพ้ หนทางที่เขาจะเอาชนะ มันก็ตีบตันเหลือเพียงแค่สองหนทาง หนทางที่หนึ่งก็คือการรัฐประหาร หนทางที่สองก็คือ ไปร่วมมือกับใครสักคนหนึ่ง อาจจะไม่ ชอบใจนัก ไม่ถูกใจนักแต่ จำเป็นครับ ก็เหมือนสามก๊ก ง่อก๊กวุยก๊กจกก๊ก สู้กัน บางปี เล่าปีกับโจโฉก็สามัคคีกันเพื่อรบกับซุนกวน บางปี บางยุค ก๊กเล่าปีก็สามัคคีกับก๊กซุนกวนเพื่อรบกับโจโฉมันก็วนกันอยู่อย่างนี้แหละครับ ตอนนี้มันก็มีอยู่3ก๊ก ก๊กที่หนึ่งก็คือก๊กของ Deep State ประชาธิปัตย์ พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแถม ภูมิใจไทยเข้าไปด้วยนี่ก๊กของ Deep State อีกก๊กหนึ่งก็คือก๊กบิ๊กแมวนี่แหละ ส่วนก๊กที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ก็คือก๊กของก้าวไกล เมื่อต้องการที่จะเอาชนะ มันก็เป็นความจำเป็นที่ก๊กของ Deep State จะต้องมาร่วมกันจับมือกับก๊กของ บิ๊กแมว มันไม่มีอะไรสลับซับซ้อน นี่คือสิ่งที่บิ๊กแมวได้วาง แนวความคิดทางการเมืองนี้ไว้หลังจากที่ไม่แลนสไลด์ก็บอกแล้ว มันมีแต่บิ๊กแมวเท่านั้นที่จะเอาชนะก้าวไกลได้ โดยเอาผลงานในอดีตมาการันตีความสำเร็จในอนาคต ซึ่ง จะจริงหรือไม่ ยังไม่มีใครทราบ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้ผล ที่บิ๊กแมว และทีมงานทำสำเร็จแล้วก็คือ มีการฮุบเหยื่อ มีการฮุบเหยื่อจาก ระดับนำบางคนของก้าวไกลแกนนำมวลชนบางคนของก้าวไกลหรือแม้กระทั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางคนของก้าวไกลที่ฮุบเอา สิ่งที่ บิ๊กแมวทักษิณอ่อเหยื่อออกไป นั่นคือรอธนาธร ตรงนี้คือจุดที่ตัดแพ้ตัดชนะทางการเมืองนะครับ ถ้าคำนวณผิดตัดสินใจผิดคือแพ้เลย คำว่ารอธนาธรในปี 72 นั้นถ้าตัดสินใจผิดและเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแพ้ครับ คำว่าแพ้เนี่ย ไม่ใช่ธนาธรแพ้ ไม่ใช่ก้าวไกลแพ้แต่เป็นประชาชนที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงแพ้ วันนี้ประชาชนที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง จากผลการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี่เกือบ 25 ล้านเสียงที่ไม่เอาดีฟสเตท คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยและเลือกพรรคก้าวไกล 25 ล้านเสียงนี่ 10 ล้าน 9 แสน บวก 14 ล้าน 4 แสน 25 ล้านเสียง มากกว่า 25 ล้านเสียง ไม่เอาการเมืองที่ถูกดีฟสเตทบงการ ก็ไม่เอาลุงไง MOU 8 พรรค คือหลักฐานสำคัญ ที่เป็นตัวรองรับ เจตจำนงของพี่น้องประชาชน 25 ล้านคนหรือมากกว่า 25 ล้านคน แต่สุดท้าย เพื่อไทยก็ฉีก MOU นั้น